ภาพของการ IPO ช่วงปลายปีแบบนี้คึกคักนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่มีศักยภาพหลากหลายส่วนจริงๆนะครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
วันนี้เราจะพามารู้จักนะครับ SVT นะครับซึ่งเป็นบริษัท Sun Vending Technology พูดคุยกับผู้บริหารนะครับคุณพิษณุโชควัฒนากรรมการรองผู้อำนวยการสายงานผลิตบริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณตั๊กคุณแพนนะครับ
ค่ะจะเข้าซื้อขายในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ 5 ตุลาคมค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้ช่วยแนะนำตัวบริษัทนะคะว่าทำธุรกิจอย่างไรบ้างให้กับนักลงทุนได้รู้จักกันค่ะ
ครับในส่วนของ SVT นะครับเราทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าผ่านทางตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับ และเราเองเนี่ยเนื่องจากเรามี โรงงานที่ทำการ refurbish ตู้นะครับ เราก็เลยมีการขายตู้ด้วยนะครับตู้ที่เป็นตู้มือสองที่ผ่านการ refurbish แล้วนะครับหรือตู้ใหม่ซึ่งเราก็เป็นทาง ตัวแทนจำหน่ายทั้งตู้จากประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักของเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากเรามีตู้วางให้บริการในปัจจุบันนี้ก็เกือบ 14,000 ตู้นะครับเราก็มีการขายโฆษณาผ่านการทางร้านตู้ด้วยนะครับ
ก็เห็นว่ามีศักยภาพอย่างมากนะครับแล้วก็กำลังได้รับความนิยมจากประชาชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับทีนี้วัตถุประสงค์ของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของเรานะครับเป็นเงินทุนที่ได้เนี่ยจะนำไปใช้ในการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของธุรกิจของตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของเราเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเป็นนโยบายที่เราทำมาตลอดก็คือการขยาย พื้นที่การให้บริการนะครับ ซึ่งปัจจุบันที่เรียนให้ทราบเรามีตู้อยู่ 14,000 ตู้นะครับ ในอีก 2 ปีข้างหน้าเราก็มองว่าเราต้องการที่จะขยายตู้เป็นจำนวน 20,000 ตู้นะครับ ซึ่งนอกจากการขยายตู้แล้วเนี่ยนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีในตู้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณตั๊กคุณแพนเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
กระแสนิยมของการจ่ายเงินด้วยระบบ e-payment เนี่ย ก็ได้รับการยอมรับในสังคมไทยมากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยตู้ของเราเพียงแค่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่เป็นตู้ที่สามารถรับ ในส่วนของ e-payment ได้
อ่าฮะ
นะครับการของเราอันหนึ่งก็คือการที่เราจะขยายเครือข่ายตู้สมาร์ทของเรานะครับ
ครับ
ให้ได้ประมาณ 15,000 ตู้ในอีก 2 ปีข้างหน้าครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะคะแล้วจุดเด่นอื่นๆล่ะคะที่เพิ่มเติมเข้ามารวมไปถึงส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในปัจจุบันในส่วนของ SVT เองเราก็เป็นผู้นำตลาดมาโดยตลอดนะครับเนื่องจากเราเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจนี้นะครับ เรามีส่วนแบ่งตลาด ดูเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 44% นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอันหนึ่งของเราและอีกจุดเด่นหนึ่งอย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการที่มี โรงงาน refurbish นะครับมีทีมงาน R&D ของตัวเองนะครับ รวมถึง ทีมงานในส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆเนี่ยนะครับเรามี ทีมงาน in-house ของเราซึ่งได้พัฒนา นวัตกรรมต่างๆขึ้นมาครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่สำคัญนะครับอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเรามี สาขาให้บริการอยู่11 สาขานะครับซึ่งปัจจุบันก็ครอบคลุมไป 20 จังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้เราสามารถที่จะให้บริการลูกค้าได้อย่าง ดีครับ
ครับทีนี้มาถึงสุดท้ายนะครับผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาแล้วก็เป้าหมายของเราครับหลังจากนี้ครับ
ในส่วนของถ้าเปรียบเทียบกันกับในปี9 ปีที่แล้วนะครับก็ผลประกอบการในปีนี้ก็ ขยับขึ้นมาดีขึ้นนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเองเนี่ยก็ค่อนข้างผ่อนคลายลงเยอะนะครับปีที่แล้วต้องเรียนว่าเรา กระทบจากสถานการณ์โควิดก็พอสมควรนะครับเนื่องจาก ตู้ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ตามพื้นที่ของโรงงานอุตสาหกรรมครับจำได้ปีที่แล้วเนี่ยมีการล็อกดาวน์โรงงานไปเยอะมาก แต่ในปีนี้เองเนี่ย ตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับมีงานล้นมือไม่สามารถที่จะล็อกดาวน์ได้ก็จะใช้นโยบาย Bubble and Seal นะครับ และหลายๆโรงงานเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ต้องการให้พนักงานออกไปข้างนอกเนี่ยก็มีการ ขอตู้เข้าไปเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ ประกอบการในปีนี้เนี่ยครับก็เติบโตขึ้นนะครับซึ่ง2เดือนที่ผ่าน2ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ โตขึ้นประมาณ 9-10% จากปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
ครับผม
ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับคุณธนิศักดิ์ครับ
ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่สามารถเติบโตได้นะคะในระยะเวลาที่ผ่านมาผ่านกระแสโควิดนะเพราะว่ามันมีความต้องการใช้จ่ายแล้วค่ะโดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งพาพนักงานนะคะ
ครับ อืมฮึ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคตรองรับกับเรื่องของการเติบโตในรูปแบบของดิจิทัลด้วย
ใช่ปัจจุบันนี้อาจยังเป็นตู้หยอดเหรียญซะเยอะนะครับเม็ดเงินทุนที่ได้ก็นำไปปรับปรุงโครงสร้างให้รองรับการสแกน
ค่ะ อืม
QR Code หรือว่าชำระเงิน
ค่ะ อืม
แบบไร้การสัมผัสนั่นเองน่าสนใจมากๆด้วยครับ
ใช่ค่ะนะคะเข้าซื้อขายในวันพรุ่งนี้ละค่ะรอติดตามนะคะ